เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส นายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายธนูโตสัจจะผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาขอนแก่น ร่วมจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนารอบแรกพร้อมกันกับอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเขตอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีชาวนามารอรับเงินช่วยเหลือดังกล่าวรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ ครัวเรือนค่ะ นายธนูโตสัจจะผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาขอนแก่น กล่าวว่าจากการที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้การดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มเติมจากมาตรการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ให้ความเห็นชอบไว้แล้ว โดยได้กำหนดให้ดำเนินโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกครัวเรือนตามพื้นที่ที่ปลูกข้าวจริงแต่ไม่เกินครัวเรือนละ สิบห้า ไร่ ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรรายย่อย ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคาผลผลิตที่ตกต่ำ ทำให้มีรายได้ต่ำกว่าประมาณการที่ตั้งไว้ซึ่งนอกจากจะช่วยลดภาระค่าครองชีพของเกษตรกรแล้ว ยังเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือน ซึ่งในส่วนของจังหวัดขอนแก่นมีเกษตรกรที่ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการดังกล่าว รวม หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ครัวเรือนค่ะ คิดเป็นพื้นที่ปลูกข้าวนาปีประมาณ สองล้านสามแสนสี่หมื่น ไร่ และมีวงเงินชดเชยตามคำสั่งของรัฐบาลประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งในการจ่ายเงินงวดแรก ซึ่งจะทำการเบิกจ่ายพร้อมกันทั่วประเทศคือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธกส.ขอนแก่นกำหนดจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่อำเภอหนองเรือ ซึ่งมีเกษตรกรจะได้รับความช่วยเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ ครัวเรือน มีพื้นที่ปลูกข้าวนาปีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ไร่ และวงเงินชดเชยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ